วันนี้ฟิล์มพามาดูตอนถ่ายทอดสดคลิปนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ที่ฟิล์มมี่ถืออยู่นะครับคือสัปทนสีน้ำเงินนะครับ เป็นขบวนของโรงเรียนของฟิล์มเองนะครับ เดี๋ยวฟิล์มพามาดูบรรยากาศวันนี้พร้อมถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะครับ อันที่เมื่อกี้นะครับที่ฟิล์มถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือตอนที่ฟิล์มถ่ายทอดสดเดินขบวนแห่เทียนนะครับ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวมา ดูบรรยากาศของฟิล์มกัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนที่โรงเรียนเราจะเดินขบวนแล้วนะครับ ทุกคนเราไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับ ไปเลยนะครับ วันนี้กับเช้านี้นะครับ ทุกคนวันนี้ฟิล์มถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ เกือบจะแปดโมงเลย ตอนนี้นะคะฟิล์มกำลังจะเดินจากหน้าโรงเรียนไปตึกห้านะครับทุกคน วันนี้มีข้าวเช้าให้กินนะครับ ทุกคนมีข้าวต้มนี่เองนะครับ ทุกคนตอนเช้าแบบอร่อยๆนะครับ ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับ ทุกคนกำลังจะแต่งหน้าทำผมอยู่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวนั่งเล่นสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าทำผมก่อนที่จะเตรียมงานในคืนนี้ เลยนะครับ คือว่าตอนนี้เรายังไม่ลงชุดนะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลงชุดกันนะครับทุกคน
ฉันเหมือนถูกต้องคำสาป และฉันแพ้ทุกคราวเธอสวยโดนแสงฉันคิดลงมาอย่าได้อายที่จะ
เสื้อผ้านี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับทุกคน เจอกันเนาะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นะ ดูแบบเท่อะ เราเจอกัน อันนี้คือเบื้องหลัง เบื้องหลัง หาในกล้อง อ๋อเบื้องหลังอยู่โรงเรียน ไปแล้วเจอกันอยู่ที่ อนุบาลอุบลกัน ตอนนี้กำลังจะรวมแถวแล้วนะครับทุกคนกำลังจะออกไปจากโรงเรียนไปที่โรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับทุกคน คือถ่ายเก็บบรรยากาศตอนนี้กำลังจะเดินไปที่โรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับทุกคน คือมือหนึ่งฟิล์มเนี่ยจะถ่ายคลิป แล้วมือที่สองนี่จะถือของไปด้วยนะครับทุกคน ไปด้วยเดินไปด้วย ก็ถึงอนุบาลอุบลแล้ว ตอนนี้ขอครูไปซื้อของกินก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนอนุบาลอุบลแล้วครับทุกคน เดี๋ยวฟิล์มไปวางของก่อนนะครับทุกคน คือตอนนี้เราออกมาซื้อของกันนะทุกคน มีแต่ของน่ากินมากๆเลย คือตอนนี้ขอครูออกมาข้างนอกก่อน นี่ ออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของกินก่อน มีอะไรน่ากิน ไปไปทุกคนไปเลยจ้า เนี่ยหาของกินอะไรดีอ่ะ อยู่ไกลมาก เออ คือว่าเราต้องรีบไปรีบมาไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มซ้อมแล้ว ท่านครับ อืม มีแต่ของอยากกิน มีของเล่นด้วย ตอนนี้กำลังจัดเตรียมตัวไปแสดงแล้วนะครับทุกคน ขบวนโรงเรียนของฟิล์มนะครับ จะเป็นขบวนที่สองของกลางคืนแสงสีเสียงของอุบลนะครับ นี่นะครับ ฟิล์มจะอยู่ข้างหลังนกยุงนะครับ ถือสัปทนสีน้ำเงิน เป็นภาพออกอากาศสดของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ชุดสักการะพระธาตุพนม สามารถดูได้นะครับที่เพจของอุบลได้เลยนะครับ
ใช้มีมาปอง ปากคือคำเทียนทู สัพพะอุปเคียง อัญจุลีนบเถิงความกีสีสมโพธธรรมเจ้า
ตอนนี้คือเสร็จจากการแสดงแล้วนะครับทุกคนกำลังจะเก็บของกลับไปที่โรงเรียนเตรียมนะครับทุกคน ตอนนี้เสร็จจากทุ่งศรีเมืองกลับไปที่โรงเรียนเตรียม พอดีถึงโรงเรียนแล้วนะครับ จะเปลี่ยนชุดแต่ยังไม่กลับบ้านนะครับทุกคน แต่ต้องไปเช็คชื่อก่อนนะครับทุกคน เสร็จจากเช็คชื่อแล้วนะครับ แต่ยังไม่กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ฟิล์มก็จะขอนั่งเล่นอยู่ที่ห้องโสตนะครับ ก็คือห้องที่ฟิล์ม แต่งตัวห้องนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะถ่าย TikTok ตอนนี้คือชอบถ่าย TikTok บ่อยๆมาก ปกติอาจจะชอบถ่าย TikTok ทุกครั้งเลย คือ ว่าตอนนี้ยังไม่กลับบ้านก็คือนั่งเล่นต่ออยู่ห้องนี้เลย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน
ถ่ายกี่คลิปแล้วเนี่ย กี่คลิปแล้วอ่ะ
ไม่รู้
คือว่าตอนนี้ประมาณสักสามทุ่มแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่าถ่าย TikTok ต่อเลยดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบนั่งเล่นแบบชิลๆเลย แบบนั่งอยู่ห้องแอร์ต่อเลยนะครับทุกคน แต่ว่าขี้เกียจกลับบ้าน <laughs> ก็คือมาถ่ายอยู่นี่ก่อน คือตอนนี้เพิ่งถึงประมาณสักสามทุ่ม โอ๊ะไม่ใช่สิ ถึงแล้วตั้งแต่ประมาณสักหนึ่งทุ่มกว่าๆนะหนึ่งทุ่มเกือบสองทุ่ม ทุ่มนะ ตอนนี้อ่ะเพิ่งมาถ่ายคลิปประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีอ่ะ คือตอนนี้ยังไม่กลับบ้านนะ ตอนนี้ยังอยู่โรงเรียน เรียนเลย เดี๋ยวค่อย พรุ่งนี้เดี๋ยวไปทุ่งศรีเมืองกัน พรุ่งนี้ค่อยไปทุ่งศรีเมือง ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง วันนี้ฟิล์มไม่จะไม่พลาดอะไรสำคัญอะไรอีกเลย ไปกันนะ เจอกันพรุ่งนี้ทุ่งศรีเมือง ไปพรุ่งนี้เลย
ครับวันนี้อยู่กับหล่อนะหล่อกับน้องพิมมี่นะครับเอ้ยน้องฟิล์มฟิล์มมี่น้องชื่ออะไรครับเนี่ย น้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ฟิล์มมี่เหมือนกัน
น้องถามหน่อยชื่ออะไร
ชื่อฟิล์มมี่เหมือนกันเหรอ
อุ้ยบอแมนดอก
แมนอยู่ ฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
ฟิล์มมี่เขินหน้าแดงเลยอ่ะ
อุ้ยขาหน้าแดง
เออฟิล์มมี่อ่ะ
ฟิล์มมี่
แต่แต่ฟิล์มมี่นี่เสียงเสียงน่ารักจริงดิ
เสียงเสียงเหมือนอุ๋งอิงสาวเพชรบ้านแพงน่ะ
เออเสียงน่ารักจัดเลย นะลองทำเสียง เสียงประทัดดังอ่ะ
เสียงประทัดนั้นก็มาตามต่อ แต่ก็ไม่มาสักทีเป็นไง
ในเพื่อนพี่บอกเสียงขึ้นน่ารักเลยเพื่อนพี่